เปิดใจแอนนาเสือรู้สึกยังไงพ่อถูกขอถ่ายรูปตอนกำลังเก็บขยะ เรียกได้ว่าพอมงลงก็มีกระแสเข้ามามากมายเลยสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาอีกครั้งกับกรณีที่แฟนคลับไปขอคุณพ่อของเธอถ่ายรูป ซึ่งมีบางคนมองว่าอาจจะไม่เหมาะสมและเป็นการไปรบกวนการทำงานของคุณพ่อ ล่าสุดแอนนาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตนได้เห็นคลิปที่มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปกับคุณพ่อแล้ว รู้สึกว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายส่วนตัวได้คุยกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ที่คุณพ่อเดินหนีเพราะเขาคิดว่าด้วยงานอาจจะทำให้มีกลิ่นตัวที่ไม่เหมาะ แต่จริงๆท่านยินดีที่จะให้ถ่ายรูปส่วนฝั่งแฟนคลับตนก็เข้าใจแต่ด้วยขณะนั้นทำงานอยู่เลยไม่เหมาะที่จะอาย ให้ถ่ายรูปและไม่ได้ยิ้มแย้มเท่าไหร่ ส่วนใครที่มองว่าเป็นการรบกวนการทำงานของคุณพ่อ ส่วนตัวมองว่าสามารถมองได้หลายมุม ไม่ใช่แค่อาชีพของคุณพ่อหลายๆอาชีพก็มีหน้าที่ภารกิจที่ต้องทำ แฟนคลับก็มีวัตถุประสงค์ที่จะให้กำลังใจคุณพ่อ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ขึ้นกับความเหมาะสมด้วย ตอนแรกที่เห็นภาพก็มีเป็นห่วงว่าคุณพ่อจะโดนบังคับหรือเปล่า ท่านโอเคหรือเปล่า แต่คุยแล้วเบื้องต้นคุณพ่อ